ลำพูน การแข่งขันกีฬาวู้ดบอลลีกลำพูนครั้งที่สอง วันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา ศูนย์เก้าจุดศูนย์ศูนย์ น นายไพฑูรย์ ภูเวียงจันทร์ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลเหล่ายาว เป็นประธานในพิธีเปิดการแข่งขัน ผู้อำนวยการจัดการแข่งขัน นายบุญยิ่ง จอมงาม กล่าวคำรายงาน บุคคลที่สำคัญในงาน ได้แก่ นายนิวัฒน์ สาหร่ายทอง นายคำอ้าย เชียงแก้ว เจ้าของโรงงานใบยาสูบ บ้านห้วยสร้อย ตำบลเหล่ายาว อำเภอบ้านโฮ่ง จังหวัดลำพูน จัดสถานที่การแข่งขันกีฬาวู้ดบอลครั้งที่สองครั้งนี้ มีนักกีฬาชมรมวู้ดบอลทั้งหมด เก้า ชมรม ประกอบด้วยชมรมวู้ดบอลบ้านโฮ่ง เวอริเออร์ ชมรมวู้ดบอลป่าซาง ชมรมวู้ดบอลเวียงหนองร่อง ชมรมวู้ดบอลเจ้าป่าทาขุมเงิน ชมรมวู้ดบอลบ้านธิ ชมรมวู้ดบอลเหมืองจี้ ชมรมวู้ดบอลแม่กวง stadium ชมรมวู้ดบอลมะเขือแจ้ ชมรมวู้ดบอลบ้านกลาง จังหวัดลำพูน ได้ส่งนักกีฬาเข้าร่วมทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าสิบ คน โดยมีวัตถุประสงค์ เพื่อส่งเสริมการใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ในการเล่นกีฬา เป็นสื่อการออกกำลังกาย เพื่อจัดลำดับคะแนนประเภทบุคคลนักกีฬาวู้ดบอลทั้ง เก้า ชมรม และเตรียมคัดเลือกนักกีฬาแต่ละชมรมเข้าร่วมการแข่งขันระดับภูมิภาค และระดับชาติ เพื่อเชื่อมความสัมพันธไมตรีในหมู่คณะของนักกีฬาชมรมวู้ดบอลต่างๆ ที่มีกิจกรรมร่วมกัน การจัดการแข่งขันครั้งนี้แบ่งนักกีฬาออกเป็นสองรุ่นคือรุ่นบุคคลชาย และบุคคลหญิงทั่วไป วรกิจ มหิทธิ สราวุธ ตติญญา นิว ยี่สิบสี่ ลำพูน ภาพข่าวรายงาน